แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนธาตุพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลธาตุอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลย หนองบัวลำพู จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 215 คน ครูและบุคลากรจำนวน 22 คน โดยมีนางนายนายิ้มชื่น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม และนายวรทนบุตรมาศดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนธาตุพิทยาคม จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ บนพื้นฐาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่สากล ชุมชนมีส่วนร่วม ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนธาตุพิทยาคม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยกำหนดในวิสัยทัศน์โรงเรียน เชื่อมโยงบูรณาการลงไปในหลักสูตรสถานศึกษา ครูและบุคลากร จัดกระบวนการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนเกิดศรัทธา และนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตามบทบาทหน้าที่ของตนจนเป็นวิถีชีวิต เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามเป้าหมายของโรงเรียน จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2556 และได้จัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นพัฒนาต่อยอด การดำเนินงานตลอดมา โดยมีวิธีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จากแนวทางการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนนวัตกรรมซีเศร้า19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำพู โรงเรียนธาตุพิทยาคมได้นำมาเป็นแนวทางการพัฒนารูปแบบโสภีโมเดล โดยดำเนินการพัฒนาตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้การประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ดังนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษาได้ศึกษาและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติในการครองตน ครองคน ครองงาน จัดประชุมอบรมพัฒนา ถ่ายทอดความรู้ให้กับครู บุคลากร และชุมชน หรือหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ
โรงเรียนธาตุพิทยาคมได้น้อมนำสู่สถานศึกษาโดยกำหนดเป็นนโยบายของสถานศึกษา มุ่งพัฒนาครูบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติ เชื่อมโยงบูรณาการลงในหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง
ครู โรงเรียนธาตุพิทยาคม มีครูแกนนำจำนวน 20 คน มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่ม อย่างน้อย1หน่วยการเรียนต่อรายวิชา พร้อมทั้งการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยวิธีการเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามกระบวนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน เพื่อส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ
ดิฉันยึดหลักพออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัดตัดทอนค่าใช้จ่ายลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต ได้นำไปสอนนักเรียนที่ดิฉันสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนนำหลักการและแนวทางนี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตที่บ้านของนักเรียนด้วยค่ะ
นักเรียน โรงเรียนธาตุพิทยาคม มีนักเรียนแกนนำจำนวน 33 คน มีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นวิถีปฏิบัติมีความรู้ ทักษะ การปฏิบัติตน และขับเคลื่อนภายนอกสถานศึกษา โดยการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียน ในเขตพื้นที่บริการอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความตระหนัก ศรัทธา และเห็นถึงความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ให้ความร่วมมือกับการพัฒนาโรงเรียน ในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ บ้าน วัด โรงเรียน
ครับสวัสดีครับผม นายสุทัศน์นุบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย และ คณะกรรมการสถานศึกษา ผมดีใจและภูมิใจ ที่มีส่วนร่วมพัฒนาโรงเรียนธาตุพิทยาคม หลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอันดับแรก ที่ต้องส่งเสริมจัดให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักเห็นความสำคัญนำมาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตถ่ายทอดสู่ครอบครัวและชุมชนได้ กับผมยินดีให้ความร่วมมือและการสนับสนุนโรงเรียน ทุกกิจกรรมว่าจะเป็นการร่วมประชุม อบรมให้ความรู้ นักเรียนผู้ปกครอง จัดหางบประมาณพัฒนาโรงเรียน และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้
สวัสดีครับ ผมนายชัยชัยวัฒคำผู้ใหญ่บ้านกลุ่มอนซ่อนหมู่ที่9อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ครับผมมีความดีใจและภูมิใจ ที่ได้รับความร่วมมือร่วมแรง จากคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนท่าพิทยาคม ที่ได้ มีส่วนร่วมในการโน้มนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดย การนำความรู้ มาถ่ายทอดสู่ชุมชน ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านนะครับจนได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ทำให้ชุมชนมีความพึงพอใจและชื่นชมในการทำงานของคณะคุณครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนท่าพิทยาคมเป็นอย่างมาก ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามวิถีพอเพียง พัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียน และศูนย์รวบรวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือห้องสมุดตามรอยพ่อ นักเรียน ชุมชน และหน่วยงาน ให้ความร่วมมือในการดูแลรักษา ปรับปรุง พัฒนา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ คือห้องปฏิบัติการต่างๆ แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ที่สอดคล้องกับภูมิสังคม เช่น โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ธาตุพิทยาคม ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านพรหมานุสรณ์ วัด สถานที่และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนได้จัดทำฐานการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงจำนวน 6 ฐาน ดังนี้ 1. โรงเรียนธนาคาร 2. ขยะรักโลก Zero Waste School 3. เล้าพอเพียงเลี้ยงไก่ไข่ 4. น้ำหมักรักสิ่งแวดล้อม 5. เสริมทักษะสร้างอาชีพตามรอยพ่อ 6. ศิลป์สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์พอเพียง ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้แก่โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ และหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดเลย โรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการ ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ เอกชน และชุมชน โรงเรียนสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ในนามกลุ่มโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก เมืองเชียงชม โดยการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU โครงการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การสนับสนุน ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดแสดงผลงาน ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานในท้องถิ่น พัฒนาหมู่บ้านพรหมานุสรณ์เป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดเลย
หนูได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประหยัดเงินโดยการออมเงินค่ะ โดยการออมเงินหนูต้องใช้ความเพียรอย่างมาก ในการใช้เงินในแต่ละวัน ตั้งแต่หนูได้รับเงินมาจากพ่อแม่หรือรายได้เสริม หนูจะวางแผนการใช้เงินว่าวันนั้นจะใช้จ่ายอะไรบ้างค่ะ โดยหนูจะไม่นำเงินออกมาใช้โดยไม่จำเป็น และเงินของส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เก็บค่ะ ซึ่งหนูวางแผนไว้ว่าจะมีเงินฝากธนาคารโรงเรียนทุกวันค่ะ
นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ เช่น หนูได้เรียนรู้กิจกรรมในฐานน้ำหมักรักสิ่งแวดล้อมค่ะ น้ำหมักคือธาตุอาหารต่างๆ เกิดจากกระบวนการการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ซึ่งครอบครัวของหนูประกอบอาชีพเกษตรค่ะ เช่น ปลูกมันสำปะหลัง ข้าวโพด การปลูกพืชซ้ำในดินเดิมยังทำให้หน้าดินเสียอีกด้วยค่ะ หนูจึงได้นำน้ำหมักรักสิ่งแวดล้อมไปทดลองใช้ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังช่วยให้พืชเจริญงอกงามด้วยค่ะ ปราศจากสารเคมี และยังทำให้พ่อแม่ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่ครอบครัว โดยยึดหลักที่ว่าทำอย่างไรเมื่อมาสวนแล้วนำแต่ข้าวมาก็สามารถที่จะหากินในสวนได้เลยโดยไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะครับ จึงเริ่มต้นในการขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ทำสวนแบบผสมผสานโดยการปลูกกล้วยเป็นหลัก แล้วก็เสริมด้วยผลไม้ต่างๆที่เรา จากจะรับประทานนะครับ หลังจากนั้นก็มาปลูกพืชผักสวนครัวที่มี ใช้ตามครัวต่างๆของเรานั่นแหละเพื่อการบริโภคกันเองในครอบครัว เมื่อเหลือกินก็นำไปแจกจ่ายแก่ญาติพี่น้อง และก็ นำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย
จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงคือ ครูและบุคลากรมีความรักความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ และดำรงชีวิตอย่างพอเพียงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งดำเนินการตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักเข้าใจและหาแนวทางช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ ในส่วนของนักเรียนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเป็นคนสุภาพ มีสัมมาคารวะ มุ่งมั่นในการทำงาน มีน้ำใจช่วยเหลือกัน คิด พูด ทำ เหมาะสมกับตนเอง สามารถบอกเหตุผลในสิ่งที่ทำ และบอกวิธีป้องกันแก้ไขสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขใจในการทำงาน เป็นบ้านที่มีความสุข มีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจ มีลูกๆนักเรียนที่น่ารัก
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอด